แม่ FC แฟนคลับของลูกชายแห่งชาติของเรา โอ้ยรูปที่น่ารักมากเลยทำงานกับแม่ฮายนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อแม่แม่เอ้ยนะคะ ลูกชายลุยงานทำงานมากๆนะคะ จนไม่สบายเจ็บคอนะคะแม่แม่ โอ้ยลูกชายนะคะ ข่าวดีแล้วก็ข่าวที่ลูกไม่สบายนะคะ เอาข่าวไหนกันออกก่อนดีแม่แม่เอ้ย เอาข่าวที่ลูกไม่สบายก่อนดีกว่าเนาะ ลูกบอกว่านะคะ เจ็บคอซ้ำนะคะแม่แม่เอ้ย นะคะ คุณกาจบัณฑิตของเรา ไม่เป็นไรค่ะ ไม่สบายนะคะ มันอากาศเปลี่ยนแล้วหนูทำงานไม่หยุดนี่คะเจ็บคอจนได้นะคะ นี่แหละลูกเอ้ยนะคะ 60 ยังไม่เจ็บซ้ำกันไหมบอก แล้วว่ามีอะไรนะ <laughs> อ๋อเลขออก 60 <laughs> ใช่แล้วนะคะ ลูกบอก <laughs> แม่แม่ใครๆถูกกันมั่งนะคะ ลูกคุยกับแม่ฮายนะ เรื่องที่ว่าเลข 60 นะคะ โอ้ยนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะคุณหมอกาดเป็นทั้งหมอดูหมอใจจริง ๆนะคะ 60 ออกซ้ำจนได้นะคะ เจ็บคอจนได้ลูกชายโพสต์1 วันที่แล้วนะคะ หายไวๆนะครับ ดูแลตัวเองให้หายไวๆจ้ะลูกนะคะ ขอให้ลูกหายไวๆนะครับ โอ้ยนะคะ หายไวๆนะครับ ลูกชายของเรา เก่งจริง ๆ นะ บอกเลขคุยกับแม่ฮายนะแอดยารู้สึกแอดยาก็ลงคลิปอยู่นะ ที่ลูกบอกว่าอันเลขออกนะโอ้โหหมอดูหมอใจเจอกันทั้งสองนะคะแม่ทั้งแม่ฮายและลูกชาย 60 นะคะ เยี่ยมมากเลย <laughs> ซ้ำกันบอกแล้วว่าแล้ววันนั้นลูกบอกนะคะ มางานกับแม่ฮายแต่พกแตงโมมาทำไม <laughs> หยอกลูกนะคะ น่ารักมากๆนะคะ <laughs> โอ้ยดูแล้วอีกแอดย่าอ่านอันแอดย่าอ่านอันวนนะคะ หัวเราะนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็คุยกันเรื่องอะไรนะคะ ย่าลงคลิปอยู่นะ <laughs> แม่ฮายคุยเรื่องไม่สบายเข้าห้องน้ำ จะกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ไม่พูดคำนี้นะคะ ไม่หายนี่นะนะคะ เจ็บคอจนได้หายไวๆนะครับนะคะ ดูแลตัวเองหายไวๆนะลูกค่ะ หาหมอประเมินอาการหน่อยดีนะครับ อันนั้นหายไวๆนะครับ <laughs> สู้ๆงานที่สองนั่งดูไหมก็สอนสุพรรณบรรเลงให้ฟังนะคะ หนูนะคะ <laughs> จะดีไหมนะป้าไปหาหมอนะคะเนาะลูกชายเป็นห่วงนะคะ เห็นด้วยนะป้าให้หนูอั้นนั่งแจกยิ้มวันนั้นนะไม่ต้องร้อง แกงแม่แม่คุยเยอะไลฟ์สดนานแล้วดูลูก เมื่อวานพูดเยอะทำให้เสียงแหบเจ็บคอค่ะ ร้องเพลงนะครับ ร้อง10ไม่เท่าหนูพูด1 ชั่วโมงนั่งเจ็บคอใช่ ลูกไลฟ์สด <laughs> หายไวๆนะคะ คุณแม่อันบอกว่าพาไปกวดยานะวันนั้น <laughs> คุณแม่นะคะ กวดเองแม่ยาเขียวกับมะนาวกับเกลือนะคะ พาไปฉีดยาเลยแม่อังพ่อตายนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลูกชายแม่ๆนี้นะคะ โอ้ย นางพูดแล้วนางมีความสุขนะคะ เวลานางไลฟ์สดนางก็พูดมีความสุขใครนะคะ ดูเพลินมากเลยนะคะแอดย่าชอบเอาไลฟ์สดของนางออกมาให้แม่ๆย้อนดูตอนหลังนะคะเนาะพูดเยอะไงหนูอั้นอุ๊ยไม่ใช่เพลง <laughs> ร้องเพลงเยอะ <laughs> หยอกหยอกครับนะคุณแม่เดือนบอกนะคะ <laughs> แม่เดือนแซวลูกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะแม่แซวบ้างนะคะ ชอบแกล้งคนอื่นไงคะแม่เดือนแกล้งแม่ๆนี่แหละน่ารักนางนะคะโธ่ลูกสงสารจังหายไวๆนะช่วงนี้ลูกมีงานคอนเสิร์ตติดๆกันหลายวันต้องร้องเพลงทุกวันแถมต้องร้องเพลงสุดๆตามคำขอแม่ๆแฟนๆร้องเพลงกันซึ้งต้องใช้เสียงเยอะด้วยทำให้คออักเสบ แต่ช่วงนี้ลูกกินน้ำอุ่นลดน้ำเย็นก็จะดีนะครับ แต่ทางดีลูกไปหาหมอโอ้ดีกว่าไหมจะไม่ได้ทรมานเจ็บคอมันทรมานมากช่วงนี้ลูกมีคอนเสิร์ตทุกวัน พักผ่อนเยอะๆเลยนะครับ หายไวๆนะครับนะคะ นี่แหละนะคะ ลูกชายคิดเหมือนกันเลยค่ะ ลูกป่วยแบบนี้เราต้องไปขอเป็นอะไรนะ ขอเป็นแทนเขาคงจะดีเนาะวันนั้นนะคะ <laughs> รอขอ นะร้องสาวเพชรบุรีไป10รอบสดๆวันนี้เบาหน่อยนะลูกนะนะคะ นั่นแหละเจ็บคอนะคะแม่ๆบอกนะคะ งานเยอะนะคะ เห็นไหมคะ ลูกชายแม่ๆเป็นห่วงหนูมากเลย วันนี้ให้พี่ใหญ่ร้องแทนวันนั้นนะคะ คิดถึงพี่ใหญ่จังเมื่อไหร่พี่ใหญ่จะเชิญน้องไลอันไปอีกชอบ เคมีเข้ากันดีค่ะค่ะกินยาเลยครับ ฉีดยาฉีดอะไรที่ฉีดคอไหม ให้โบ เอาที่โต๊ะแม่ได้นะนะคะคุณกาดบอกว่า ขอหน่อยแม่จ๋าวันนั้นนะคะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ นางกำลังอยากได้นางเลยมาถามวันนั้นหายไวๆนะคะ คนเก่ง แม่แม่ FC นะคะ เป็นห่วงนะคะ แม่เดือนก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลูก แม่อังพาไปหาหมอนะคะขอรูปที่ถ่ายกับแม่ฮายนะคะ แล้วก็โพสต์ล่าสุดเพิ่ง 12 นาทีขอบคุณคะแนนโหวตทุกฝ่าย คนเลยนะครับ เต็มที่มากๆ ขอบคุณจากหัวใจครับผมนะคะ ลูกชายนะคะ นะคะ ทุ่มเทหมดหน้าตักเลยแม่ๆบอกนะคะ อันนี้เพิ่งลูกชายเพิ่งโพสต์นะคะแม่ๆจ๋านะคะ แม่แม่ทำพ่อรักหนู เยี่ยมมากเลยเจ้าหนูคนเก่งค่ะเต็มใจให้ หนูคือดวงใจของแม่ๆทุกท่านโหวตเต็มที่พ่อหนูค่ะ หนทาง รักหนูครับแม่ หนทางยากลำบากเพียงใดก็เฝ้าฝ่าฟันหนูเดินให้สะดวกเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้หนูโชคดี โอ้ยค่ะดีใจกับคุณลูกนะคะ มีทั้งข่าวที่ลูกเจ็บคอก็ขอให้ลูกหายไวๆ และมีข่าวดีนะคะของลูกชายมาให้แม่ๆนะคะ เห็นไหมลูกชายของคุณแม่นะคะ เกิดมาที่อะไรนี้แอดย่าย้อนโพสต์หลังนะคะ เกิดมาใช้ชีวิตหนึ่งครั้งอย่าให้เสียเวลากับลมปากใครใช่แล้วนะคะ นี่แอดย่าก็ ลูกเก่งอยู่แล้วนะคะ เอาคนที่รักหนูนะคะ คนที่รักหนู หนูเป็นคนน่ารักค่ะ หนูเก่งอยู่แล้วลูกชายของแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอลูกชายหายไวๆนะคะ ดีใจกับลูกประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านขอบคุณลมใต้ปีกนะคะ ขอบคุณกำลังใจแม่ฮายนะคะ พกแตงโมมานะคะ วันหลังถ้าเจอลูกไม่ต้องพกแตงโมมาวันนั้นแม่ฮายเขาหุ่นดีค่ะ เอาไหม ชอบไหม ชอบไหมนะคะ <laughs> รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถามหน่อยสิพี่ ชอบไหม ชอบไหม ชอบจ้ะ สวยอึ๋มนะคะ น่ารักนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอลูกชายหายไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ